ครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายไอเดียสร้างทดลองไปเรื่อยนะครับ นะครับ คลิปนี้ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรเนาะ <laughs> นี่ครับ ก็เพิ่งจะว่างเนาะ ส่วนใหญ่จะฉีดยามันนะครับนะ ป่ามันตรงนั้นนะ ฉีดยามันแล้วก็มาตัดข้าวนะครับ จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวหันมาดูฝั่งที่ผมตัดไปประมาณ 10 กว่าวันเนาะ ประมาณ 10 วันเนี่ยแหละนะครับ ก็เริ่มงามแล้วนะครับ นี่ อันนี้ครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ตอนแรกไม่เสมอนะ พอตัดออกแล้วเสมอเลยนะครับ แต่ตรงนี้ก็ตัดจะเสร็จแล้วนี่ เหลือหน่อยเดียวนี่นะครับ ตัดมาสองคนกับพี่ผมนะครับ ตัดมาแต่นู่นนะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ ชั่วโมงหนึ่งเสร็จแล้ว ตัดสองคนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรเนาะ วันก่อนก็ปลูก เฮ้ย ฉีดยา ฉีดยามัน เสร็จแล้ว ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่าครับ ข้าวปีนี้ แล้งจัดเลย อันนี้ครับ ก็เลยเอามันปลูกไว้ตรงนี้ นี่มันก็ห่างนะครับ เกิดไม่เต็มร้อย แต่ว่าก็พอได้อยู่นะ ประมาณ 3 ไร่เนาะ ก็ตอนแรกว่าจะดำนานะครับตรงนี้ แต่เห็นข่าวเขาบอกว่ามันจะแล้งเนาะ ผมก็เลยตัดสินใจเอามันมาปลูกใส่นะ เสี่ยงไปเลยเนาะ แต่ปรากฏว่ามันแล้งจริงๆ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็ตัดสองคน แล้งจัดเลยปีนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้กินข้าวหรือเปล่า เริ่มแห้งแล้วเป็นบางส่วนนะครับ นี่แดดแรงเลยนะครับ มันก็เป็นปลูกจากต้นมันนะครับ นี่เหง้ามันนะครับ เอามาปลูก นี่มีแต่เหง้ามันครับ เห็นไหม นี่เหง้ามันนะครับ นี่เป็นเหง้ามันทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ แต่ว่ามันมีรากอยู่นะ ผมคุ้ยดูนี่ ตรงนี้ผมคุ้ยดู มีรากอยู่รอบเลยนะครับ ก็น่าจะพอได้อยู่นิดหน่อยเนาะ แต่จะให้เต็มร้อยเหมือนต้นใหม่เลยก็เป็นไปไม่ได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูนาข้างๆ ตัวนี้นาของป้าติดกันนะครับ นาของลุง ก็เหลืองแล้วครับ ซีดแล้วนะครับ หญ้าเริ่มขึ้นเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ฉีดยานะครับนี่ ฉีดยาก่อนหว่านนะครับ แต่ของผมไม่ได้ฉีดเลย แบบ 10 ปีแล้วครับ ไม่เคยฉีดยาในนาข้าวเลยนะครับ ไม่เคยเลย แต่ว่าปีนี้ข้าวขึ้นงามอยู่นะ แต่ว่าไอ้ฝนนะครับ ฝนปีนี้แล้งกว่าทุกปีเลย น่าจะไม่เหลือนะครับ หญ้าจะท่วมเลยล่ะนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายคลิปอะไรเนาะ มีลมอยู่นะครับ ลมแรงอยู่ แต่ว่าไอ้ฝนไม่ตกนะครับ นี่หญ้าฉีดไปก็ตาย ตายไม่สนิทดี ก็ขนาดฉีดยังเปียกเลยนะครับนี่ ว่ามันตายไม่สนิทเนาะ หญ้านี่มันตายยากอยู่แล้วเนาะ ฝั่งที่ตัดมาก็พอได้อยู่นะครับ แต่ไม่งามมากเท่าไหร่ แต่ว่าก็ดีกว่าตอนยังไม่ตัดอยู่ มันก็ผมปลูกห่างนะ 1 เมตรคูณ 1 เมตรเลยนะครับ บางที่ก็ 1 เมตรคูณ 80 นี่ฝั่งข้างล่างนี่ก็ 1 เมตรคูณ 80 นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ 1 เมตรคูณ 1 เมตร นี่ครับ ตรงนี้ 1 เมตรคูณ 1 เมตร ไอ้ตอนที่ผมปลูกนะ ฝนมันตกใส่แล้วดินมันแน่นนะครับ มันก็เลยแบบไปช้าเนาะ อันนี้ครับ แล้งจัด ปกติตรงนี้นี่คนเดินยังไม่ได้เลยนะครับ ปีที่แล้ว เดือนนี้นะ แต่ปีนี้ไม่ได้เลย นี่ครับ ข้าวตรงที่ตัดมองไปก็เขียวดีอยู่นะครับ แต่ว่าผมว่าปีนี้มัน โห มันโหดนะครับ โหดกว่าทุกปีเลย น่าจะ ถามว่าได้กินข้าวไหม มันก็กินอยู่ดีแหละครับ <laughs> ถึงข้าวไม่ได้ยังไงก็กินข้าวอยู่ดีเนาะ ทำนาไม่ได้ข้าวก็กินข้าวอยู่ดีนะครับ แต่ว่าได้ซื้อเนาะ นี่ครับ แถวนี้พอได้อยู่มัน อู้ แดดแรง แดดแรงจัดเลย นี่ครับ มันประมาณ 45 วันเนาะ 45 วัน แต่ว่าโตเร็วมากนะครับ เริ่มออกรากจะลงหัวแล้วนะ ฝั่งนู้นก็เป็น ผมลองเอาทุเรียนมาปลูกนะ น่าจะตายหมดนะครับ น่าจะไม่เหลือนะครับ แต่ว่าน้ำถึงอยู่ น้ำเยอะอยู่ แต่ว่าเห็นเขาว่าแถวบ้านผมเขามาปลูกหลายคนนะ มันตายนะครับ เนี่ยมันตาย แต่ผมก็เอามาลองดู เผื่อมันเป็นให้เนาะ นะครับ วันนี้ก็จะไปกบต้นทุเรียนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่ามันเป็นยังไง นี่มันแถวนี้ใช้ได้อยู่นะครับ ดูดิครับ ข้าวปีนี้มีแต่หญ้านะครับ ถ้าฝนไม่ตกนี่เรียบร้อย ไม่เหลือ อ่ะ แถวนี้ก็เป็นป่าทุเรียนทั้งหมดนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นให้หรือเปล่า ก็เพิ่งมาปลูกได้ประมาณ 4 วันมั้ง 3-4 วัน แต่ยังอยู่อยู่นะ ยังอยู่อยู่ ประมาณ 20 กว่าต้นนี่เนาะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นหรือเปล่าไม่รู้เนาะ นี่ครับ ทุเรียน ตัวนี้ต้นเล็กเนาะ ต้นใหญ่อยู่ข้างหน้านะครับ ต้นใหญ่ผมไว้ข้างหน้า เดี๋ยวพาไปเดินไปดูต้นใหญ่ โอ้ย หอบ เพิ่งตัดหญ้าเสร็จเมื่อกี้นี่เองนะครับ นี่ครับ ใครมีคำแนะนำก็แนะนำได้นะครับ ว่ามันทำไงมันถึงจะรอด นี่ปลูกมาประมาณ 4-5 วันแล้วนะครับ แต่ก็ยังอยู่อยู่นะ นี่แถวนี้ต้นใหญ่นะครับ ประมาณห้าต้นเนาะ ในอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นใหญ่ ข้างหน้าก็เป็นเงาะนะครับ เงาะประมาณสี่ต้น ก็ลองปลูกเสี่ยงดูเนาะ เผื่อมันรอดตายให้นะครับ ถ้าไม่รอดก็แล้วไป ไม่เป็นไรนะครับ นี่ผมก็ทำโคกไว้ประมาณนี้นะ ไม่สูงมากเนาะ แต่ว่าตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ ไม่มีน้ำ ปีฝนดีก็ไม่มีน้ำอยู่ดีนะครับ ก็เลยลองเอาทุเรียนปลูกดูนะครับ ทำนาก็ไม่ได้นะครับ นี่ แต่ว่ามันไม่เหี่ยวนะ ประมาณ 4 วันผ่านมา 5 วันเนาะ แต่ไม่เหี่ยวนะครับ เดี๋ยวรอดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะรอดไหม แถวนี้ก็ทำโคกนะครับ แถวนี้ทำโคก ก็จะเสริมเข้าทีละหน่อยทีละหน่อยไปเรื่อยนะครับ ปลูกผมก็ปลูกแบบนี้นะ ตัดรากขดออกนะครับ ตัดรากขดออกแล้วก็เอาลงทั้งถุงเลย แล้วก็กลบดิน กลบดินเสร็จก็ค่อยเอาถุงออกนะครับ กันไอ้ดินมันแตกเนาะ นะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวเสริมเข้าเรื่อยๆให้มันใหญ่เนาะ นี่โคกนี้ใหญ่นะครับ นี่โคกนี้เสริมแล้วนะครับ นอกนั้นยังไม่ได้เสริม อ่ะโอเคครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ไม่รู้ว่าจะถ่ายคลิปอะไรเนาะ ก็เลย มา ถ่ายพวกนี้ให้ดูนะครับ ก็แนะนำกันได้นะครับนี่ ว่าทำยังไงมันถึงจะรอดเนาะ ใครที่เคยปลูกทุเรียนดินทรายนะครับ อ่ะคลิปนี้ขอบคุณมากที่เข้ามาดูจนจบคลิป ก็ฝากกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ด้วย เดี๋ยวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ